มผลไม้มีการ์ดทั้งหมดห้าสิบหกใบ
ใช่
เย่
เล่นได้ถึง
เล่นได้ถึง
หกขวบเล่นได้ถึงหกคนประมาณสิบห้านาทีเกมนี้
มา วิธีการเล่น วิธีการเล่นนะเอาวางกระดิ่งไว้ตรงกลางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะกติกาเกมนี้จะแตกต่างกันแต่ละตาจากกติกาไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะตั้งว่าอะไรมาอย่างไม้ชนิดไหนครบสี่ตึง ตึง ตึงอ้าวครบสี่แล้ว
สี่แล้ว
แบบนั้นนะต้องเป็นชนิดเดียวกันแต่ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะนี่แต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่สามอันนั้นหนึ่งแบบนี้ไม่สี่ไม่ไม่ครบสี่นะเพราะว่าคนละชนิดกันเราจะไม่นับนะคะ
แต่ถ้าลงอย่างนี้
แล้วตรงนี้ใช่แล้วก็กดติ๊งแบบนี้เลยใครกดก่อนก็เก็บไพ่ไปหน้าตาต่อไปฉันบอกว่าผลไม้ที่ไหนครบห้าอ่ะ
แล้วก็เก็บไพ่
ปึ๊บ สมมุติว่า นาซิมเผลอกดอ่ะนาซิมเผลอกดนาซิมคิดว่ามันห้าติ้งอย่างนี้ถือว่าฟาวฟาวคือฝั่งตรงข้ามจะได้ผลไม้ทุก ทุกใบไป เข้าใจปะถ้าฟาวถ้าเผลอฟาวเราก็ต้องเก็บผลไม้ไป
อืม เล่นกี่คนก็ต้องแจกไพ่ที่เราวางนะ
สมมติเล่นสามคน มีอยู่เอสามใบก็คนละใบถ้าคนนี้ฟาวนะโอเคต่อไปผลไม้ชนิดไหนครบสี่ อ่ะนี่ แต่เราลืมกดเราก็แพ้ <laughs> อันนั้นก็จะเก็บไปแบบนี้อ่ะผลไม้ชนิดไหนครบสาม หนึ่งสองสามชนิดเดียวกันนะไม้ชนิดไหนครบสี่ แบบนี้ไม่ครบนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เพราะมันคนละชนิดแล้วก็นับแค่ใบบนอย่างเดียว
เออ
ปึ้ง หนึ่งสองหนึ่งสามอ้าวหนึ่งสองสามสี่นี่หว่า <laughs> ครบอะไร
ขอลืมลืม ครบห้า ว้า
เอานี้ใบอันนี้ขึ้น
แบบนี้ไม่เกี่ยว
เอาใบหนึ่งขึ้นโอเค ครบห้า
ต่อไป
ครบสาม ครบสอง
อุ้ยแกฉันลืมอีกแล้วอ่ะ
สองสองสองครบหนึ่ง หนึ่ง ครบห้า
เฮ้ย
เฮ้ยห้าแล้วเออ <laughs> นี่อย่างนี้ กล้วยกับนี้ครบห้าแบบนี้ถ้าสมมติว่าเล่นสามคนล่ะ แบ่งให้มันหน่อย ถ้าสมมติเล่นสี่คนอะแบ่งให้มันหน่อย
เล่นสี่คนก็อย่างนี้ก็ได้
อ่ะอย่างนี้นะเล่นสี่คนนะ
หนึ่ง ครบห้า
โอ้งงตึบเลยทีนี้ อ่ะห้ายังโอ้สี่สี่ โอ้โหกล้วยกับอันนี้นะการเกมนี้มันก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็มันช่วยในเรื่องของ คิดเลข
ฝึกสมาธิความเร็วหรือการใช้สมองในการคำนวณ
ความเร็ว อืมนี่
สามารถเล่นตั้งแต่หกขวบถึงหกสิบเลยก็ว่าได้นะ
ของอะไร หกสิบใช่นี่
และเล่นได้สูงสุดหกคน
หกปีขึ้นไปเล่นได้ถึงหกคนนะครับ แต่เล่นหนึ่งคนไม่ได้นะเหงา